โยสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้โทรศัพท์ของท่านผู้ชมลื่นขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ดปะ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 เลย โดยขั้นตอนมีดังนี้กดเข้าไปที่การตั้งค่าของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปหาการแสดงผลและความสว่าง บางคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็พยายามหาอัตราการ refresh ปึ๊บ ปรับอัตราการ refresh เป็นระดับสูงสุดของผมจะเป็น 120 เฮิรตซ์แล้วก็เลื่อนไปขึ้นไปหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ บางคนจะเป็นเวอร์ชัน OS ส่วนบางคนจะเป็นเกี่ยวกับหมายเลขบิวกดการตั้งค่าเพิ่มเติมหรือเลื่อนลงไปล่างสุดหาตัวเลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็เลื่อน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 ลงไปตรวจสอบไบต์โค้ดแอปที่แก้ไขข้อบกพร่องได้เปิด แล้วก็เลื่อนลงไปสำหรับบางคนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับบางคนที่มีก็เลื่อนลงไปอีก หาติดตามระบบ แล้วมาปรับขนาดบัฟเฟอร์ต่อ CPU ตรงนี้ให้เป็นระดับสูงสุด แค่นี้นะครับ โทรศัพท์ของท่านผู้ชมก็จะลื่นปื๊ดหัวแตก โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย